คุณผู้ชมคะและถ้าพูดถึงบทบาทของจีนในระดับภูมิภาคโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเห็นการทำงานการประสานงานกันอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเส้นทางเชื่อมต่อทางรถไฟนะคะจะเปิดตัวกันในช่วงเดือนธันวาคมก็คือเส้นทางรถไฟสายจีนลาวกำลังหมายถึงบทบาทของจีนในภูมิภาคอย่างไรช่วงนี้ติดตามอาเซียนคอนเน็กับคุณทิวลิปน่าสมภพราคะ่ะคุณทิวลิปคะ ค่ะคุณนัทธาคะอาเซียนคอนเนควันนี้นะคะเราจะพูดถึงอิทธิพลของจีนผ่านการทูตทางรถไฟค่ะวันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องอิทธิพลของจีนนะคะที่มีการสร้างผ่านด้านต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณสุขด้านการทหารด้านการค้าแต่วันนี้เราเจาะจองกันที่ โครงสร้างพื้นฐานหรือการสร้างทางรถไฟนั่นเองเพราะว่าการสร้างทางรถไฟระหว่างจีนกับลาวนี่นะคะจะเปิดให้ใช้งานเดือนธันวาคมนี้ค่ะและเราจะไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันนะคะรองศาสตราจารย์ดออรอัดพิสารวานิชผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับคุณทิวทธิ์ครับสวัสดีท่านผู้ชมทั่วประเทศไทยครับแล้วก็ทั่วโลกครับผมอาจารย์คะเราตรงประเด็นกันเลยดีกว่าว่า รถไฟสายนี้มันมีความสําคัญขนาดไหนคะมันไม่ใช่แค่ว่าเพื่อการเดินทางแล้วใช่ไหมคะอาจารย์นี่คือสิ่งที่สามารถจับต้องได้ภายใต้สิ่งที่นโยบายของประเทศจีนท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงบอกว่าวนะันเบลวันโรดนะครับเส้นทางสายใหม่อ่ะเนี่ยเป็นสิ่งที่จับต้องได้ที่สุดแล้วบางทีคนฟังแล้วเส้นทางสายใหม่คืออะไรอ่ะนะครับ BRI อเบลวันโรสนี่คืออะไรนี่นะฮะจับต้องได้ที่สุดเลย จริงๆในสปปลาวเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่บอ่อเต็นบอ่อเต็นของลาวบอ่อหารของจีนบอ่อเต็นมาถึงเบียงจันเนี่ยประมาณ414กิโลเมตรปกติเนี่ยถ้าผมอยากจะไปเมืองจีนฝั่งไปคุนหมิงเนี่ยนะครับนั่งจากเวียงจันร์ทเข้าไปขึ้นรถบัสเข้าไปผมต้องใช้เวลา22ชั่วโมงโอ้หค่ะไปนี่ก็ค่าตั๋วประมาณสัก3,000บาท รถไฟจีนรอบนี้ผมจะใช้เวลา8ชั่วโมงฮะแป8ชั่วโมง8ชั่วโมงเท่านั้นค่ะไม่เกิน1,000บาทเราก็จะถึงคุณหมิงโอ้เป็นเส้นทางที่น่าสนใจมากลาวเนี่ยตอบโจทย์คําว่าแลนด์ล็อกคุณหมิงก็เป็นแลนด์ล็อกลาวก็เป็นแลนด์ล็อกก็คือไม่มีทางออกทะเลเพราะฉะนั้นเส้นทางรถไฟจีนคุณหมิงมาลาวตอบโจทย์แลนด์ล็อกเป็นแลนด์ลิง์ของคุณ hmm. ของยุ่มหนาน ลาวก็เช่นกันครับตอบโจทย์คําว่าแลนด์ล็อกก็คือติดอยู่กับประเทศต่างๆไม่มีทางออกทะเลนะครับอันที่1อันที่2ครับเป็นนโยบายสําคัญของนโยบายท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เรียกว่า BRI เส้นทางสายไหมจากคุณหมิงเป้าหมายสูงสุดก็คืออยู่ที่สิงคโปร นี่เป็นหนึ่ง,งส่วนของเส้นทางระหว่างคุณหมิงสิงคโปร์นะฮะเพราะนั้นก็จากคุณหมิงจะผ่านสปปลาวผ่านประเทศไทยผ่านมาเลเซียและก็ไปจบที่สิงคโปร์ตอนนี้มิดซิงริงก็ส่วนขาดในอยู่ที่ประเทศไทยมาเลเซียและสิงคโปร์ว่าเราก็เริ่มตั้งแต่กรุงเทพมาโคราช250กิโลเดี๋ยวก็หลังจากนี้ก็จากโคราชมาต่อจ้ำกับที่หนองคายหนองคายก็ไปจ้ำกับที่เวียงจันทร์พอดีเลย นะฮะแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะฮะคอยสชักนิดนึงเมื่อกี้เห็นอาจารย์พูดมานิดนึงนะคะว่าแต่ต้องระวังคือมันมีอะไรที่ประเทศไทยจะต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์แน่นอนที่สุดต้นทุนในการขนส่งได้ประโยชน์แน่ๆนะครับสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดก็คือว่าบนเส้นทางนี้เนี่ยนะครับเส้นทางรถไฟเนี่ยเขาบอกว่าจะมีทั้งคนและของเข้ามาที่ระวังก็คือของจีนจะทะลักเข้ามาสปปลราว ลองจินตนาการดูสิครับกาลังซื้อของสองปปลาวจะมีมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะสินสินสินค้าจะเข้ามาเป็นหลายหลายร้านตันนะฮะในสปปลาวเพราะนั้นก็จะเข้ามาสู่ประเทศไทยด้วยนะฮะวันนี้สินค้าจีนเข้ามาสู่ประเทศไทยก็เยอะอยู่แล้วนะฮะเราไม่ว่ากันแต่สิ่งที่ประเทศไทยยังต้องระมัดระวังก็คือว่าการตรวจสอบสินค้าว่าได้มาตรฐานมีคุณภาพหรือเปล่านะครับในทางกลับกันแม้จะต้องระวังแต่ว่าเราก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะก็คือเราสามารถส่งสินค้าไป ขายในประเทศจีนมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นผลไม้เพราะฉะนั้นผลไม้ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือหรือภาคตะวันออกหรือแม้กระทั่งการขนส่งจากแหลมชบังเราจะได้ประโยชน์จากเส้นทางนี้ต้นทุนในการขนส่งจะลดลงไป50%นักท่องเที่ยวจะเข้ามาวันนี้นักท่องเที่ยวเข้ามาในสปปลาวประมาณสัก6ล้านคนเส้นทางรถไฟนี้ไม่เกิน5ปีผมคิดว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศ ลาวก็จะประมาณ10บล้านคนอลองจินตนาการดูนะครับสบปปลาวจะมีศักยภาพกําลังสําคัญผลิตสินค้าต้อนรับนักท่องเที่ยว1ิบล้านคนเลยนะเ<อ>ขายังไม่พอกันนะเพราะประเทศไทยก็จะได้อันนี้สมไปด้วยก็คือว่าสามารถจะขายทั้งประเทศจีนสามารถจะขายนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในสปปลาวนะครับเศรษฐกิจลาวก็จะโตอย่างมากมายมหาศา,าลในนี่ก็คือครับของการขนส่งของอาเซียน ที่จับต้องได้ที่สุดภายใต้นโยบายว <c oughs> ันเบลวันล a d ของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและที่อาจารย์มองว่าสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยมันจะมีวิธีอะไรคะที่จะทําให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่ฝั่งที่จะได้เปรียบมากกว่าเสียเปรียบหรือจะได้ประโยชน์จาก,นนจากสิ่งนี้มากที่สุดว,นนวันนี้เนี่ยผมจะไปพูดว่าระวังสินค้าจีนเข้ามาและทําลาย s m e บ้านเราที่ผลิตสินค้าออกขาในประเทศไทย <g ül üş> ก็พูดไม่ได้แล้วเพราะเอสบ้านเราเจ๊งระเนระนาดไปหมดแล้วค<ฆ>นทุกฝั่งครับไม่ใช่เจง๊งเพราะโควิดนะฮะเจง๊งเพราะสินค้าราคาถูกๆจากประเทศจีนเข้ามาแล้วเราสู้ไม่ได้เพราะฉะนั <g ül> ้นสิ่งที่ประเทศไทยต้องระวังก็คือว่าผมคิดว่ราระวังในแง่ของผู้บริโภคในแง่ของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นสินค้าจากประเทศจีนจะเข้ามามากมายมหา,าศาลผ่านทางสงปปลาวผ่านเส้นทางรถไฟนี้และก็เข้าสู่ประเทศไทยจะทะลักเข้ามาหลาย หลายจุดมาก,กสิ่งที่ประเทศไทยต้องทํามาตรฐานสินค้าคที่เข้ามาเนี่ไม่ได้มาตรฐานไหมมีความปลอดภัยไหมใช้แล้วดีไหมใช้ได้นานแค่ไหนอย่างไรคุ้มกับค่าเงินที่ผู้พกคนไทยซื้อหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องสําคัญที่จะต้องดูกันต่อไปต้องสร้างมาตรการป้องกันตัวเองนะคะอาจารย์คะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะอาจารย์ เราก็คุยกันได้ครบอบคลุมพอสมควรนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาคุยกันใหม่จะเป็นหัวข้อนี้หรือเป็นหัวข้ออะไรเดี๋ยวว่ากันสัปดาห์หน้านะคะอาจารย์หมดเวลาเร็วเหลือกเกินครับผมสวัสดีครับ <c oughs> ท่านผูปังครับสวัสดีค่ะและนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดออรอัดพิสารวานนิตนะคะผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการค้าระหว่างประเทศมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยคะ่ะอย่างที่อาจารย์บออนะคะทุกอย่างที่เข้ามาทุกอย่างที่เชื่อมต่อกันมีทั้งด้านได้เปรียบและเสียเปรียบ ก็อยู่ที่ว่าประเทศไทยนะคะจะต้องมีมาตรการป้องกันตัวเองอย่างไรให้เราอยู่ในฝั่งที่ได้ประโยชน์มากที่สุดค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดในอาเซียนคอนเน็กวันนี้ค่ะคุณนัทถาคะขอบคุณมากค่ะคุณทิวลิปคะ